สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark จ้าพ่อแม่พี่น้องมาหาเก็บยอดหญ้าตั๊กแตน มาที่หลังนั่นนั่นนั่นยายสุวรรณเพิ่นมาถื่นไปแล้วพุ่นน่ะ มาหาเก็บขี้เก่าเพิ่นพ่อแม่พี่น้องจ้า มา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  มาพอตอนหนาแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องมาเก็บยอดหญ้าตั๊กแตนขนาดเก็บขี้เก่าแล้วมีแต่ยอดอวบๆจ้าพุ่น เจ้ากะลักเก็บมาละเดี๋ยวใส่เบิ่งในกระตาเด้อจ้าเด้อ นั่นน่ะจ้า ลักเก็บมาแล้วเด้เนี่ยกำหนึ่งยางบูปานพาน้ำขึ้นมาเมื่อกี้นี่มัน น้ำคักมันทายบ่ได้พ่อแม่พี่น้องจ้าทายเบิ่งบ่ได้อัตคัดเหลือเกินเบิ่งนี่ เบิ่งเล่งเบิ่งดีๆแล้วจ้าเด้อ สีเดียวกันแล้วกับหญ้ากำลังเกิดมันอ่อน เบิ่งแน่นี่พุ่นน่ะ มาเก็บขี้เก่าแล้ว เอาเอาไม่เกี่ยว ผมอยู่หน้าผากจ้อยให้เกี่ยวหมวกเกี่ยวนั่นจ้อย เอาอย่าไปเกี่ยวกล้องโอ้ เฮ้ย แต่รำคาญนี่ <laughs> เป็นไปทั่วแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อุตส่าห์ฟังเราเอา โอ้ยมีแต่หนามเอาโลดโอ้โหแต่ว่า เราก็ฟีนได้เด้อจ้าเด้อเบิ่งเบิ่งดอกยอดเรา สุดยอดอีหลีเอามาเลยสิหัก เบิ่งแน่จ้ะโอ้ น้ำเด้อเด้อ พี่สองยอดอยู่ข้างล่างพี่กำลังแตกขึ้นมาพ่อแม่พี่น้องจ้า แล้วก็โทรเอิ้นอยู่หั่นล่ะแต่ว่าหังบ่ว่าง แน่จ้ะ สวยงามแม่นบ่ ไปลงกระตาพี่จอยไป น้องยอดหญ้าตั๊กแตนค่ะ เห็นอีกบ่จ้ะ ต้องเบิ่งดีๆถ้าเบิ่งบ่ดีมันสิบ่ได้กินเพราะว่ามันยอด สีเดียวกันกับหญ้าเลย ไปจ้ะเห็นอีกบ่คะ มันสิเกิดอยู่แถวๆนี่แหละแต่ว่ามันว่าได้เกิดดี เบิ่งในนี่มีตั้งแต่น้ำแต่ปานนั้นก็ยังบุกป่าพาดงน้ำเขามาเอาเพิ่นอยู่พ่อแม่พี่น้องจ้าโอ้ยล่มค่ะ นี่จ้าข้างล่างพี่ โอ้โห น้ำนี่ คันได้ถือปักนี่มันเจ็บอีหลีแล้วจ้ะเด้อ เจ็บแบบว่า <laughs> โมโหเลยล่ะ <laughs> แบบว่าโมโหเลยล่ะ น้ำเนาะโอ้โห สองยอดนี่โอ้โหสองยอดนี่ ใหญ่อีหลี คุณนะโอ้โห อวบอีหลีจ้ะ อวบจริงๆกระตาใหญ่มากปานว่าเพิ่นสิได้เห็น หอบออกบ่ได้โอ้เพิ่งน้อยๆกำลังแตกกันมาเต็มอยู่ในยอดน้อยๆเพิ่น ตอนนี้พอเอาเอาน้ำ อันนี้พอเอาได้แล้วจ้ะ กำลังแตก ขึ้นมาเพียบอยู่หั่นละเดี๋ยวให้มันได้ฝนจักหน่อยก่อนนะจ๊ะเนาะ ไปหาต่อเฮา พี่จ้ะ เห็นพอดิบพอดีเลยพี่ เอ้ย โอ้ยขอยกะ เอาคือ อืมอืม น่าจะตะละยอดนี่ อ๋อต่ำกล่อง อันนี้จะจะตาลายก็จะมาต่ำตะกล่อง ตอนนี้ก็ละใต้ตาไปยังมึงตะละยอดนี่ สวยงามอีหลีจ้ะ ต้องเบิ่งเบิ่งดีๆบ่เบิ่งดีๆก็บ่ได้กินเพิ่น เกิดแซมกับหญ้ามาอ้าวน้ำ ว่านพี่สวนแล้วมาเก็บเอามีตั้งแต่ยอดงามๆ พ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โอ้โห ใช่ล่ะเกิดแจมกับหญ้าอยู่พุ่นน่ะจ้ะ อุ้ย เหลือตาพี่สวนแล้วบ่เห็น เบิ่งแน่พุ่นน่ะ <laughs> เหลือตาเราอีหลี วาสนาอีหลี อ้าว พุ่นน่ะเอ้ย กำลังแตก ยอดอ่อนๆขึ้นมานี่ล่ะเลิศอีหลีหวานแซ่บจ้ะ ลมก็แห้งต้องขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อ พุ่นน่ะ โอ้ยยอดอวบๆเลือดซะแม่นแตนอีหลี <laughs> เอาคำของคุณยายมาเว้าแหละพุ่นน่ะ เลือดซะแม่นแตนว่าติ นัก นี่น้อยๆนี่เอาไว้สักก่อนนี่กำลังเกิดนี่ กำลังปรุงออกมา พี่จ้ามาเบิ่งพี่ อืม อืม เกิดจุดแจมกับหญ้าถ้าบ่เบิ่งดีๆนี่ก็บ่ บ่เห็นเพิ่นเด้อจ้ะบ่ได้กินเพิ่นเลยล่ะเอ้า เจ้าขึ้นขึ้นมาหมด ลำต้นเจ้า เขาเกิดแซมกับหญ้าเด้อนี่ <coughs> ยอดหญ้าตั๊กแตนนี่กินสดเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ากินสดจ้ะจะไปลวกลวกแล้วเสียรสชาติ กินสดกับไอ้ซุปหน่อไม้กับส้มตำกับน้ำพริกเข้านี่เด้อจ้าเด้อ นี่ อืมเห็นบ่พุ่นอันนี้ใบแก่แล้วเอาออกนี่ ส้มตำซุปหน่อไม้น้ำพริก ป่นลาบก็ว่ากันไปแล้วจ้ะเนาะเก็บไปกินเลยพุ่นน่ะ แซ่บอีหลี แซ่บลืมผัวเลยล่ะ ไปหาต่อจ้ะ ดอกไม้ป่าจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ดอกไม้ป่าสวยๆมื้อนี้ลมแห้งแดดบ่มีแต่ว่ากล้องนี่ชัดดีขนาด <laughs> แล้วก็คักอยู่เด้ เบิ่งตรงนี้พ่อยอดใหญ่ยอดเดียวเมื่อกี้นี่เก็บมาสามสี่ยอดบ่ทาย ให้เบิ่งลักเก็บ ตาลายนี่เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องพี่ จกเอาอยู่ในหญ้าพี่น่ะ พี่น่ะ เอาเอา บักตั้งบักหลายยอดก็ว่าเจ้าของเปิดกล้อง บ่ได้แท้บ่ได้เปิดเอาโลด เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเธอนี่ นั่งเก็บอยู่ยอมนี่มีแต่ยอดงามๆเมื่อกี้นี่ บ่ได้เปิดกล้องให้เบิ่ง ก็กดถืออยู่ก็มันก็ขึ้นสว่างอยู่มันหยังบ่บ่บ่ได้กดไอ้อัน อิหยังก็ล่ะ กดถ่ายเห็นไหมจ้ะงึดหลาย นี่ล่ะก็เหตุผลก็สิได้ลักเก็บ เป็นจั่งซี้ล่ะ <laughs> โอ้พี่จ้ะ พี่พี่โอ้โหพุ่นน่ะ มืออยู่ที่ถ่ายอยู่ตรงนึงพุ่นน่ะโอ้โห ยอดเก็บยอดเอกไอ้หญ้าตั๊กแตนอยู่อีกที่นึง อืม พุ่นน่ะ สุดยอดอีหลี สุดยอดสุดยอด โอ้ยเบิ่งก่อนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ได้เอิ้นน้องสวยมาเก็บนำเด้นี่จ้อยก็เลย พี่น่ะ คันเบิ่งดีๆพุ่นน่ะโอ้โหยอดเพิ่นน่ะ มาเบิ่งก่อตรงนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่มันสีเดียวกับสีหญ้าพวกเจ้าเลยบ่ได้ฮ้องกรีดกราดนำแต่ว่าที่จริงนั่นมันงามอยู่จ้ะ พี่ยอดอ่อนๆเพิ่นนี่นี่ เบิ่งแน่นี่เกิด <laughs> จักสิว่าจั่งใดมันก็สีเดียวกันกับสีหญ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ะเห็นบ่นี่มึงจอยสิ ผ้าเด็ดนี่ หลายซะเด้นี่กอนี่ อืมเอ้า ยอดแตกยอดหัก อืม เบิ่งเผินๆนี่มีแต่หญ้าเด้อแต่ว่าที่จริงแล้วนี่ยอดยอดหญ้าตั๊กแตนนี่ตั๊กแตนนี่เพียบอยู่จ้ะ ยอดน้อยๆเพิ่นนี่ เห็นบ่นี่โอ้ย ได้ยินจอยเว้าบ่ล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจอยก็เว้าสุดเสียงอยู่เด้ อืม พุ่นน่ะ สิว่าเก็บหยังแต่เธอคือบ่เห็นยอดหญ้าตั๊กแตนมันอยู่นี่ล่ะจ้า นี่เห็นอยู่ตอนที่จอยเด็ดขึ้นมานี่ เพราะมันสีเดียวกันกับ ยอดหญ้าโลดวันนี้แหม อันนี้ยอดบ่อวบ ค่ะพี่ อืม พุ่นน่ะ เห็นบ่ก่อนนี่ได้หลายอยู่ โอ้ยลมแหม่ อุ้ยเอาละเฮ้ย กี่เจ้าก็นั่งลักเก็บเด้อนี่ มันแห้งจังซี่ล่ะจ้ะ แล้วมันแห้งคัก พุ่นน่ะฟังเสียงแล้วดู ฟังเสียงแล้วแล้วก็มา คักมาแน่แท้ ตกซื่อๆก็ได้เด้อฝนน่ะบ่ต้องลมดอกอีแม่ <laughs> จมเด้อจ้ะเด้อ เฒ่าแล้วเป็นไปทั่ว พุ่นน่ะ สุดยอดบ่ ตาบังไว้กันน่ะคือคัก มันสิ แม่นี่มันกำลังน้อยๆแน่ๆกำลังแตกขึ้นมานะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวเพิ่นแตก เดี๋ยวฝนตกใส่มานี่แตกพึบเลยล่ะนี่ จังไดฝนตกลงมานี่เล็งๆอาทิตย์นี้นี่เขาเจ้าว่าสิฝนตก ทั้งอาทิตย์ล่ะจ้ะ เก็บกินบ่ทันแล้วว่าสิ จังได๋ก็ว่าเฮ็ดออกจักสิเก็บหยังแน่ๆล่ะบัดทีนี้ <laughs> อืม โอ้โห ได้เสื่องเก็บเอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ละตนจอยบ่ ปลาก็อยากเข้าฝนก็ตกพุ่นน่ะ สุดยอดอีหลี พุ่นน่ะ พุ่นน่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเพิ่นกำลังเกิดขึ้นมา เห็นบ่นี่ ซาบลาบอยู่นี่ ยอดหญ้าตั๊กแตนจ้าพี่ เพียบเลยนี่ เลื่อยมาน้ำดินนี่เอาเด็ดไป ตกมาใส่ฝนตกเพิ่นสิได้แตก สิพาน้องสวยมาเก็บนำกันแต่ว่ามื้อนี้เอื้อขอเก็บก่อน เด็ดลงยาวแล้วก็ส่งเฒ่า เด็ดจังก็เลิกแท้ ได้จ้า อ่อนๆอ่อนๆอู้พี่นะ โอ้ยจะ เบิ่งแน่นี่จ้ะบ่เห็นเพิ่นเบิ่งแน่นี่ เบิ่งเราดูนี่ เราคือคักแท้ อือโห เบิ่งแน่นี่ ว้าว สุดยอดเลย <laughs> มีแต่ยอด นี่เบิ่งในป่าดอกไม้นี่ พี่น่ะ ใช่ล่ะ เห็นแวบแวบ อืม อีกยอดหนึ่ง นี่เกิดแซมนะ ดอกไม้นี่ก็มี ยอดเพิ่นตอนได้ตั้งเพาะอยู่เด้อล่ะ โอ้เบิ่งตรงนี้ เบิ่งตรงนี้เบิ่งแน่นี่ เบิ่งแล้วแน่ เบิ่งแล้วแน่จ้า มันมาคักแท้ กำลังอ่อนๆเลยนี่ อืม มันยังสะใจเลย เกาะน้อยๆเสียงน้อยๆ ทางนี้ก็ใช่ย่อยเลย ลมก็ใช่ย่อย <laughs> บ่มีหยังหน่อยนะหยังจักอย่าง จัดเต็มพุ่นน่ะ จัด เฮีย เฮีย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  ไม่มีอะไรน้อยหน้าจ้าทั้งลมทั้งฝนทั้ง คลื่นแรง โหทางที่เกิดแซมกับหญ้า ยอดเพิ่นออก เหลืองๆอ่อนๆก็เลยเหลือบมาเห็นเพิ่น ใบ ใบเพิ่น <laughs> ตัวพวกเจ้า มีแต่ใบค่ะ ยอดคุณยายสุวรรณมาสอยไปเบิดแล้ว ได้เล่มอยู่สามสี่ยอด ยกขึ้นมา นี่ก็เลือดอยู่ โอ้โหเบิ่งทางนี้ ทางนี้ก็ใช่ย่อยปะเนี่ย อืม พุ่นน่ะ ฟังเสียงเพิ่นน่ะ ฟังเสียงเพิ่น ยอดอวบๆสวยๆอ่อนๆเลิศ โอ้เบิ่งตรงนี้ ยอดหญ้าตั๊กแตน เป็นกลุ่มอยู่จักนะ ล่มไปโลด รวบบ่ได้เดี๋ยวสิได้หญ้าหลายก็อัน ยอดยอดหญ้าตั๊กแตนพ่อแม่พี่น้องจ้ะ รวบไม่ได้ รวบไม่ได้ กำลังเป็นที่บริโภค <laughs> เป็นที่ต้องการของตลาด ยอดหญ้าตั๊กแตน เก็บแล้วก็ไปแจกกันกิน ตรงนี้จ้ะ พามาจกออกข้างในนี่ เอาดึงถือจ้ะ แล้วแน่นี่ ต้องใส่สายตาอย่างคักเลยนี่ ถ้าประสันน่ะบ่ได้กิน กบ ไปลมเอาไป บอกให้หยุดก็แห้งซ้ำมาบอกให้ล่ม เอาโหลดเอาคักๆ เจ้าเบิ่งภาพก็ได้ดอกพ่อแม่พี่น้องจ้ะฟังเสียงลมเบิ่งฟังเสียงลม หลายแล้วเด้ล่ะ คลิปนี้จะขอฝากไว้แค่นี้แหละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะมันลมคักหลาย ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนนะจ๊ะเด้อไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้ะ ในกระตากันหลายเด้อจ้ะได้เอาขึ้นมาสวยเบิ่งหน่อยนี่ สุดยอดบ่ เด้อจ้าตั๊กแตนเอาเหียลง เหียแล้วเหียแล้วเหียซะเหียซ่าเดี๋ยวไปเก็บขึ้นมาจ้ะ อ้าว <laughs> พอแล้ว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 ก่อนสิละเนระนาดไปกว่านี้